ปาจิตตีย์ 92 สิกขาบท มุสาวาทวรรคที่ 1 มี 10 สิกขาบท 1. พูดปดต้องปาจิตตีย์ 2. ด่าภิกษุต้องปาจิตตีย์ 3. ส่อเสียดภิกษุต้องปาจิตตีย์ 4. ภิกษุสอนธรรมแก่อนุปสัมบันถ้าว่าพร้อมกันต้องปาจิตตีย์ 5. ภิกษุนอนในที่มุงที่บังอันเดียวกันกับอนุปสัมบันเกิน3 คืนขึ้นไปต้องปาจิตตีย์ 6. ภิกษุนอนในที่มุงที่บังอันเดียวกันกับผู้หญิงแม้ในคืนแรกต้องปาจิตตีย์ 7. ภิกษุแสดงธรรมแก่ผู้หญิงเกินกว่า6 คำขึ้นไปต้องปาจิตตีย์เว้นไว้แต่มีบุรุษผู้รู้เดียงสาอยู่ 8. ภิกษุบอกอุตริมนุสธรรมที่มีจริงแก่อนุปสัมบันต้องปาจิตตีย์ 9. ภิกษุบอกอาบัติชั่วหยาบของภิกษุอื่นแก่อนุปสัมบันต้องปาจิตตีย์เว้นไว้แต่ได้สมมุติ 10. ภิกษุขุดเองก็ดีใช้ให้ผู้อื่นขุดก็ดี ซึ่งแผ่นดินต้องปาจิตตีย์ ภูตคามวรรคที่สองมี10 สิกขาบท 1. ภิกษุพรากของเขียวซึ่งเกิดอยู่กับที่ให้หลุดจากที่ต้องปาจิตตีย์ 2. ภิกษุประพฤติอนาจารสงฆ์เรียกตัวมาถามแกล้งพูดกลบเกลื่อนก็ดีนิ่งเสียไม่พูดก็ดีถ้าสงฆ์สวดประกาศข้อความนั้นจบต้องปาจิตตีย์ 3. ภิกษุติเตียนภิกษุอื่นที่สงฆ์สมมุติให้เป็นผู้ทำการสงฆ์ ถ้าเธอทำโดยชอบติเตียนเปล่าๆต้องปาจิตตีย์ 4. ภิกษุเอาเตียงตั่งฟูกเก้าอี้ของสงฆ์ไปตั้งในที่แจ้งแล้วเมื่อหลีกไปจากที่นั้นไม่เก็บเองก็ดีไม่ใช้ให้ผู้อื่นเก็บก็ดีไม่มอบหมายแก่ผู้อื่นก็ดีต้องปาจิตตีย์ 5. ภิกษุเอาที่นอนของสงฆ์ปูนอนในกุฏิสงฆ์แล้วเมื่อหลีกไปจากที่นั้น ไม่เก็บเองก็ดีไม่ใช้ให้ผู้อื่นเก็บก็ดีไม่มอบหมายแก่ผู้อื่นก็ดีต้องปาจิตตีย์ 6. ภิกษุรู้อยู่ว่ากุฏินี้ มีผู้อยู่ก่อนแกล้งไปนอนเบียดด้วยหวังจะให้ผู้อยู่ก่อนคับแคบใจเข้าก็จะหลีกไปเองต้องปาจิตตีย์ 7. ภิกษุโกรธเคืองภิกษุอื่นจุดคร่าไล่ออกจากกุฏิสงฆ์ต้องปาจิตตีย์ 8. ภิกษุนั่งทับก็ดีนอนทับก็ดีบนเตียงก็ดีบนตั่งก็ดี อันมีเท้าไม่ได้ตรึงให้แน่นซึ่งเขาวางไว้บนร่างร้านที่เขาเก็บของในกุฏิ ต้องปาจิตตีย์ 9. ภิกษุจะเอาดินหรือปูนโบกหลังคากุฏิพึงโบกได้แต่เพียง3 ชั้นถ้าโบกเกินกว่านั้นต้องปาจิตตีย์ 10. ภิกษุรู้อยู่ว่าน้ำมีตัวสัตว์เอารดหญ้าหรือดินต้องปาจิตตีย์ โอวาทวรรคที่3มี10สิกขาบท 1. ภิกษุที่สงฆ์ไม่ได้สมมุติสั่งสอนนางภิกษุณีต้องปาจิตตี 2. แม้ภิกษุที่สงฆ์สมมุติแล้วตั้งแต่อาทิตย์ตก แล้วไปสอนนางภิกษุณีต้องปาจิตตี 3. ภิกษุเข้าไปสอนนางภิกษุณี ถึงในที่อยู่ต้องปาจิตตีเว้นไว้แต่นางภิกษุณีเจ็บ 4. ภิกษุติเตียนภิกษุอื่นว่าสอนนางภิกษุณีเพราะเห็นแก่ลาภต้องปาจิตตี 5. ภิกษุให้จีวรแก่นางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติต้องปาจิตตีเว้นไว้แต่แลกเปลี่ยนกัน 6. ภิกษุเย็บจีวรของนางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติก็ดีใช้ให้ผู้อื่นเย็บก็ดีต้องปาจิตตี 7. ภิกษุชวนนางภิกษุณีเดินทางด้วยกันแม้สิ้นระยะบ้านหนึ่งต้องปาจิตตีเว้นไว้แต่ทางเปลี่ยว 8. ภิกษุชวนนางภิกษุณีลงเรือลำเดียวกันขึ้นน้ำก็ดีล่องน้ำก็ดีต้องปาจิตตีเว้นไว้แต่ข้ามฟาก 9. ภิกษุรู้อยู่ฉันของเคี้ยวของฉันที่นางภิกษุณีบังคับให้คฤหัสถ์เขาถวายต้องปาจิตตี เว้นไว้แต่คฤหัสถ์เขาเริ่มไว้ก่อน 10. ภิกษุนั่งก็ดีนอนก็ดี ในที่ลับ2 ต่อ 2กับนางภิกษุณีต้องปาจิตตี โภชนวรรคที่4มี10สิกขาบท 1. อาหารในโรงทานที่ทั่วไปไม่นิยมบุคคลภิกษุไม่เจ็บไข้ฉันได้แต่เฉพาะวันเดียวแล้วต้องหยุดเสียในระหว่าง ต่อไปจึงฉันได้อีกถ้าฉันติดติดกันตั้งแต่2 วันขึ้นไปต้องปาจิตตี 2. ถ้าทายกเขามานิมนต์ออกชื่อโภชนะทั้ง5อย่าง คือข้าวสุกขนมสดขนมแห้งปลาเนื้ออย่างใดอย่างหนึ่งถ้าไปรับของนั้นมา หรือฉันของนั้นพร้อมกันตั้งแต่4 รูปขึ้นไปต้องปาจิตตี เว้นไว้แต่สมัยคือเป็นไข้อย่างหนึ่งหน้าจีวรการอย่างหนึ่ง เวลาทำ จีวรอย่างหนึ่งเดินทางไกลอย่างหนึ่งไปทางเรืออย่างหนึ่งอยู่มากด้วยกันบิณฑบาตไม่พอฉันอย่างหนึ่ง โภชนะเป็นของสมณะอย่างหนึ่ง 3. ภิกษุรับนิมนต์แห่งหนึ่งแล้วด้วยโภชนะทั้งห้า อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วไม่ไปฉันในที่นิมนต์นั้นไปฉันเสียที่อื่น ต้องปาจิตตี เว้นไว้แต่ยกส่วนที่รับนิมนต์ไว้ก่อนนั้นให้แก่ภิกษุอื่นเสีย หรือหน้าจีวรการ และเวลาทำจีวร 4. ภิกษุเข้าไปบิณฑบาตในบ้านทายก เขาเอาขนมมาถวายเป็นอันมากจะรับได้เป็นอย่างมากเพียง3 บาทเท่านั้นถ้ารับให้เกินกว่านั้นต้องปาจิตตีย์ ของที่รับมามากเช่นนั้นต้องแบ่งให้ภิกษุอื่น 5. ภิกษุฉันค้างอยู่มีผู้เอาโภชนะทั้งห้าอย่างใดอย่างหนึ่ง เข้ามาประเคนห้ามเสียแล้วลุกจากที่นั่งนั้นแล้ว ฉันของเคี้ยวของฉันซึ่งไม่เป็นเดนภิกษุไข้หรือไม่ได้ทำวินัยกรรมต้องปาจิตตีย์ 6. ภิกษุรู้อยู่ว่าภิกษุอื่นห้ามข้าวแล้วคิดจะยกโทษเธอแกล้งเอาของเคี้ยวของฉันที่ไม่เป็นเดนภิกษุไข้ไปล่อให้เธอฉัน ถ้าเธอฉันแล้วต้องปาจิตตีย์ 7. ภิกษุฉันของเคี้ยวของฉันที่เป็นอาหารในเวลาวิกาล คือตั้งแต่เที่ยงวันแล้วไปจนถึงวันใหม่ต้องปาจิตตีย์ 8. ภิกษุฉันของเคี้ยวของฉันที่เป็นอาหารซึ่งรับประเคนไว้ค้างคืนต้องปาจิตตีย์ 9. ภิกษุขอโภชนะอันประณีตคือข้าวสุกรักคนด้วยเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยปลาเนื้อนมสดนมส้ม ต่อคฤหัสถ์ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณาเอามาฉัน ต้องปาจิตตีย์ 10. ภิกษุกลืนกินอาหารที่ไม่มีผู้ให้ คือยังไม่ได้รับประเคนให้ล่วงทวารปากเข้าไปต้องปาจิตตีย์เว้นไว้แต่น้ำและไม้สีฟัน อเจรกวรรคที่5มี10สิกขาบท 1. ภิกษุให้ของเคี้ยวของฉันแก่นักบวชนอกศาสนาด้วยมือตนต้องปาจิตตีย์ 2. ภิกษุชวนภิกษุอื่นไปเที่ยวบิณฑบาตด้วยกันหวังจะประพฤติอนาจารไล่เธอกลับมาเสียต้องปาจิตตีย์ 3. ภิกษุสำเร็จการนั่งแทรกแซงในสโภชนสกุลคือสกุลที่หญิงชายมีความกำหนัดต่อกันและกันอยู่ต้องปาจิตตีย์ 4. ภิกษุนั่งอยู่ในห้องกับผู้หญิงไม่มีผู้ชายอยู่เป็นเพื่อนต้องปาจิตตีย์ 5. ภิกษุนั่งในที่แจ้งกับผู้หญิง2 ต่อ 2ต้องปาจิตตีย์ 6. ภิกษุรับนิมนต์ด้วยโภชนะทั้งห้าแล้วจะไปในที่อื่นจากที่นิมนต์นั้น ในเวลาก่อนฉันก็ดีฉันกลับมาแล้วก็ดีต้องลาภิกษุที่มีอยู่ในวัดก่อนจึงจะไปได้ ถ้าไม่ลาก่อนเที่ยวไปต้องปาจิตตีย์ เว้นไว้แต่สมัยคือจีวรกาลและเวลาทำจีวร 7. ถ้าเขาปวารณาด้วยปัจจัยสี่เพียง4 เดือนพึงขอเขาได้เพียงกำหนดนั้นเท่านั้น ถ้าขอให้เกินกว่ากำหนดนั้นไปต้องปาจิตตี เว้นไว้แต่เขาปวารณาอีกหรือปวารณาเป็นนิจ 8 ภิกษุไปดูกระบวนทัพที่เขายกไปเพื่อจะรบกันต้องปาจิตตีเว้นไว้แต่มีเหตุ 9. ถ้าเหตุที่จะต้องไปมีอยู่พึงไปอยู่ได้ในกองทัพเพียง3 วันถ้าอยู่ให้เกินกว่ากำหนดนั้นต้องปาจิตตี 10. ในเวลาที่อยู่ในกองทัพตามกำหนดนั้น ถ้าไปดูเขารบกันก็ดีหรือดูเขาตรวจพลก็ดีดูเขาจัดกระบวนทัพก็ดีดูหมู่เสนาที่จัดเป็นกระบวนแล้วก็ดีต้องปาจิตตี สุราปานวรรคที่6มี10สิกขาบท 1. ภิกษุดื่มน้ำเมาต้องปาจิตตี 2. ภิกษุจี้ภิกษุต้องปาจิตตี 3. ภิกษุว่ายน้ำเล่นต้องปาจิตตี 4. ภิกษุแสดงความไม่เอื้อเฟื้อในวินัยต้องปาจิตตี 5. ภิกษุหลอนภิกษุให้กลัวผีต้องปาจิตตี 6. ภิกษุไม่เป็นไข้ ติดไฟให้เป็นเปลวเองก็ดีใช้ให้ผู้อื่นติดก็ดีเพื่อจะผิงต้องปาจิตตีติดเพื่อเหตุอื่นไม่เป็นอาบัติ 7. ภิกษุอยู่ในมัชฌิมประเทศคือจังหวัดท่ามกลางแห่งประเทศอินเดีย 15 วันจึงอาบน้ำได้หนหนึ่งถ้ายังไม่ถึง15 วันอาบน้ำต้องปาจิตตี เว้นไว้แต่มีเหตุจำเป็น ในปัจจันตประเทศเช่นประเทศเราอาบน้ำได้เป็นนิจไม่เป็นอาบัติ 8. ภิกษุได้จีวรใหม่มาต้องพินทุด้วยสี3อย่างคือเขียวคราม โคลนดำคล้ำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนจึงนุ่งห่มได้ถ้าไม่ทำพินทุก่อนแล้วนุ่งห่มต้องปาจิตตี 9. ภิกษุวิกัปจีวรแก่ภิกษุหรือสามเณรแล้วผู้รับยังไม่ได้ถอนนุ่งห่มจีวรนั้นต้องปาจิตตี 10. ภิกษุซ่อนบริขารคือบาตรจีวรผ้าปูนั่งกล่องเข็มประคตเอวสิ่งใดสิ่งหนึ่งของภิกษุอื่นด้วยคิดว่าจะล้อเล่นต้องปาจิตตี สัปปานกวรรคที่7มี10สิกขาบท 1. ภิกษุแกล้งฆ่าสัตว์เดรัจฉานต้องปาจิตตี 2. ภิกษุรู้อยู่ว่าน้ำมีตัวสัตว์บริโภคน้ำนั้นต้องปาจิตตี 3. ภิกษุรู้อยู่ว่าอธิกรณ์นี้สงฆ์ทำแล้วโดยชอบ เลิกถอนเสียกลับทำใหม่ต้องปาจิตตี 4. ภิกษุรู้อยู่แกล้งปกปิดอาบัติชั่วหยาบของภิกษุอื่นต้องปาจิตตี 5. ภิกษุรู้อยู่เป็นอุปัชฌายะอุปสมบทกุลบุตรผู้มีอายุหย่อนกว่า20 ปีต้องปาจิตตี 6. ภิกษุรู้อยู่ชวนพ่อค้าผู้ซ่อนภาษีเดินทางด้วยกันแม้สิ้นระยะบ้านหนึ่งต้องปาจิตตี 7. ภิกษุชวนผู้หญิงเดินทางด้วยกันแม้สิ้นระยะบ้านหนึ่งต้องปาจิตตี 8. ภิกษุกล่าวคัดค้านธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า ภิกษุอื่นห้ามไม่ฟัง สงฆ์สวดประกาศข้อความนั้นจบต้องปาจิตตี 9. ภิกษุคบภิกษุเช่นนั้น คือร่วมกินก็ดี ร่วมอุโบสถสังฆกรรมก็ดี ร่วมนอนก็ดีต้องปาจิตตี 10. ภิกษุเกลี้ยกล่อมสมณเณร ที่ภิกษุอื่นให้ฉิบหายแล้ว เพราะโทษที่กล่าวคัดค้านธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าให้เป็นอุปถากก็ดี ร่วมกินก็ดี ร่วมนอนก็ดี ต้องปาจิตตี สหธรรมิกวรรคที่ 8 มี 12 สิกขาบท 1. ภิกษุประพฤติอนาจารภิกษุอื่นตักเตือนพูดผัดเพียนว่ายังไม่ได้ถามท่านผู้รู้ก่อนข้าพเจ้าจักไม่ศึกษาในสิกขาบทนี้ต้องปาจิตตี ธรรมดาภิกษุผู้ศึกษายังไม่รู้สิ่งใดควรจะรู้สิ่งนั้นควรไต่ถาม ไล่เรียงท่านผู้รู้ 2. ภิกษุอื่นท่องปาฏิโมกข์อยู่ภิกษุแกล้งพูดให้เธอคลายอุตสาหะต้องปาจิตตี 3. ภิกษุต้องอาบัติแล้วแกล้งพูดว่าข้าพเจ้าเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่า ข้อนี้มาในพระปาฏิโมกข์ถ้าภิกษุอื่นรู้อยู่ว่าเธอเคยรู้มาก่อนแล้วแต่แกล้งพูด กันเขาว่า พึงสวดประกาศข้อความนั้นเมื่อสงฆ์สวดประกาศแล้วแกล้งทำไม่รู้อีกต้องปาจิตตี 4. ภิกษุโกรธให้ประหารแก่ภิกษุอื่นต้องปาจิตตี 5. ภิกษุโกรธเงื้อมือดุดให้ประหารแก่ภิกษุต้องปาจิตตี 6. ภิกษุโจทฟ้องภิกษุอื่นด้วยอาบัติสังฆาทิเศษไม่มีมูลต้องปาจิตตี 7. ภิกษุแกล้งก่อความรำคาญให้เกิดแก่ภิกษุอื่นต้องปาจิตตี 8. เมื่อภิกษุ วิวาทกันอยู่ภิกษุไปแอบฟังความเพื่อจะได้รู้ว่าเขาว่าอะไรตนหรือพวกของตนต้องปาจิตตี 9. ภิกษุให้ฉันทะคือความยอมให้ทำสังฆกรรมที่เป็นธรรมแล้ว ภายหลังกลับติเตียนสงฆ์ผู้ทำกรรมนั้นต้องปาจิตตี 10. เมื่อสงฆ์กำลังประชุมกันตัดสินข้อความข้อหนึ่งภิกษุใดอยู่ในที่ประชุมนั้น จะหลีกไปในขณะที่ตัดสินข้อนั้นยังไม่เสร็จไม่ให้ฉันทะก่อนลุกไปเสียต้องปาจิตตี 11. ภิกษุพร้อมกับสงฆ์ให้จีวรเป็นบำเหน็จ แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งแล้วภายหลังกลับติเตียนภิกษุอื่นว่าให้เพราะเห็นแก่หน้ากันต้องปาจิตตี 12. ภิกษุรู้อยู่น้อมลาภที่ทายกเขาตั้งใจจะถวายสงฆ์มาเพื่อบุคคลต้องปาจิตตี รัตนวรรคที่ 9 มี 10 สิกขาบท 1. ภิกษุไม่ได้รับอนุญาตก่อนเข้าไปในห้องที่พระเจ้าแผ่นดินเสด็จอยู่กับพระมเหสีต้องปาจิตตีย์ 2. ภิกษุเห็นเครื่องบริโภคของคฤหัสถ์ตกอยู่ถือเอาเป็นของเก็บได้เองก็ดี ให้ผู้อื่นถือเอาก็ดีต้องปาจิตตีย์เว้นไว้แต่ของนั้นตกอยู่ในวัด หรือในที่อาศัยต้องเก็บไว้ให้แก่เจ้าของถ้าไม่เก็บต้องทุกกฎ 3. ภิกษุไม่บอกลาภิกษุอื่นที่มีอยู่ในวัดก่อนเข้าไปบ้านในเวลาวิกาลต้องปาจิตตีย์เว้นไว้แต่การด่วน 4. ภิกษุทำกล่องเข็มด้วยกระดูกก็ดีด้วยงาก็ดีด้วยเขาก็ดีต้องปาจิตตีย์ต้องต่อยกล่องนั้นเสียก่อนจึงแสดงอาบัติตก 5. ภิกษุทำเตียงหรือตั่งพึงทำให้มีเท้าเพียง8 นิ้วพระสุคตเว้นไว้แต่แม่แคร่ ถ้าทำให้เกินกำหนดนี้ต้องปาจิตตีย์ต้องตัดให้ได้ประมาณเสียก่อนจึงแสดงอาบัติตก 6. ภิกษุทำเตียงหรือตั่งหุ้มนุ่นต้องปาจิตตีย์ต้องรื้อเสียก่อนจึงแสดงอาบัติตก 7. ภิกษุทำผ้าปูนั่ง พึงทำให้ได้ประมาณประมาณนั้นยาว2 คืบพระสุคตกว้าง คืบครึ่งชายคืบหนึ่งถ้าทำให้เกินกำหนดนี้ต้องปาจิตตีย์ต้องตัดให้ได้ประมาณเสียก่อนจึงแสดงอาบัติตก 8. ภิกษุทำผ้านุ่ง ปิดแผลพึงทำให้ได้ประมาณ ประมาณนั้นยาว4 คืบพระสุคตกว้าง2 คืบถ้าทำให้เกินกำหนดนี้ต้องปาจิตตีย์ต้องตัดให้ได้ประมาณเสียก่อนจึงแสดงอาบัติตก 9. ภิกษุทำผ้าอาบน้ำฝนพึงทำให้ได้ประมาณประมาณนั้นยาว6 คืบพระสุคตกว้าง2 คืบครึ่งถ้าทำให้เกินกำหนดนี้ต้องปาจิตตีย์ ต้องตัดให้ได้ประมาณเสียก่อนจึงแสดงอาบัติตก 10. ภิกษุทำจีวรให้เท่าจีวรพระสุคตก็ดีเกินกว่านั้นก็ดีต้องปาจิตตีย์ประมาณจีวรพระสุคตนั้นยาว9 คืบพระสุคตกว้าง6 คืบต้องตัดให้ได้ประมาณเสียก่อนจึงแสดงอาบัติตก จบ ปาจิตตีย์ 92 ปาฏิเทสนียะ 4 1. ภิกษุรับของเคี้ยวของฉันแต่มือนางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติด้วยมือของตนมาบริโภคต้องปาฏิเทสนียะ 2. ภิกษุฉันอยู่ในที่นิมนต์ถ้ามีนางภิกษุณีมาสั่งทายกให้เอาสิ่งนั้นสิ่งนี้ถวายเธอพึงไล่นางภิกษุณีนั้นให้ถอยไปเสียถ้าไม่ไล่ต้องปาฏิเทสนียะ 3. ภิกษุไม่เป็นไข้เขาไม่ได้นิมนต์รับของเคี้ยวของฉันในตระกูลที่สงฆ์สมมุติว่าเป็นเสขะ มาบริโภคต้องปาฏิเทสนียะ 4. ภิกษุอยู่ในเสนาสนะป่าเป็นที่เปลี่ยวไม่เป็นไข้รับของเคี้ยวของฉันที่ทายกไม่ได้แจ้งความให้ทราบก่อนด้วยมือของตนมาบริโภคต้องปาฏิเทสนียะ